สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้มาอยู่กับผมบีเอเช่นเคยครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมอะไรแต่อย่างใดแล้ว และคลิปนี้ก็เปรียบเสมือนมหากาพย์นะครับ ที่เกี่ยวกับเกม Mini World นะฮะทั้งหมดในชีวิตผมเลยนะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันล้วนๆนะฮะแล้วก็ระหว่างคลิปนี้นะผมก็จะแสดงภาพประกอบนะ เออ ใช่นั่นแหละ โอเค แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ผมเนี่ยรู้จักเกม Mini World มาได้ยังไง หรือผมเนี่ยเล่นมากี่ปีแล้วหรือผมอะรู้สึกยังไงกับเกม Mini World นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะย้อนไปสมัยยุคเด็กกระโปรงนะ ซึ่งตอนนั้นเองผมอยู่ป .หนึ่ง นะป .หนึ่ง เนี่ยเป็นช่วงที่ผมรู้จักเกม Mini World เป็นครั้งแรกนะ เออ <coughs> ผมรู้จักจากใครรู้ไหม คือแบบผมรู้จักยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะ เดี๋ยวเป็นปัจจุบันนี้พี่แกปิดช่องยังเลย ซึ่งผมรู้จักเกม Mini World จากช่องนี้นะฮะ ยุคนั้นไงก็เป็นยุคสมัยที่ผมนะเริ่มอินกับเกม Mini World นะ ไม่รู้เหตุผลอะไรเนาะซึ่งเกมหลักที่ผมจะเล่นอ่ะ คนอื่นก็จะไปเล่นเกม Cookie Run หรือจะไปเล่น Minecraft หรือจะไปเล่น Free Fire กัน Roblox อาร์ โอ วี อย่างเงี้ย แต่กูเล่นเกม Mini World มึงก็อยู่ในกวดวิชาครับผม ทุกคนแม่งจอยเกม Minecraft กันอย่างเมามันส่วนผมเกม Mini World มึงคิดดูดิ อินดี้ปะล่ะ คิดดูสิฮะ ผมเล่นมาจนเซียนนะ มาในระดับหนึ่งด้วยนะ เมื่อผมนะขึ้นป .สี่ หรือป .ห้า นะฮะ เพราะนั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมนั้นเริ่มโยงเป็นครั้งแรกด้วย เพราะว่าปัจจุบันที่ผมก็เล่นเกม Mini World อยู่ปัจจุบันนี้ทำให้ผมรู้สึกเนี่ยผูกพันมากเลยนะ เพราะว่าภาพหรือกราฟิกเนี่ยมันก็ไม่ได้สมจริงอะไรมาก มันถือว่าแบบเป็นแบบเป็นเกมที่ดูสดใสด้วยเกมหนึ่งนะ เพราะว่าเกมที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเอาชีวิตรอดที่ผมเล่นนะ แบบอย่างเช่นเราไปแบบตัดต้นไม้อะเวลาเราแบบอะไรนะ ได้ของมาเราก็จะมีอาวุธเตรียมให้ตัดเราแบบไม่ต้องใช้มือตัดนะ เพราะว่าการใช้มือตัดอะไม่นานมาก เพราะว่าเรานั้นแค่เอาชีวิตรอด เหมือนแบบเราเวลาเราตายอ่ะ เราแบบโดนมนตัวไหนฆ่าเราตายอ่ะ เราจะสามารถใช้ดูดาวนั้นในเกิดใหม่ได้ หรือไม่ก็แบบดูโฆษณาได้อ่ะเออ เพราะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีสำหรับอย่างหนึ่งเอาง่ายๆก็จะเป็นเกมแบบมีการเอาชีวิตรอดเหมือนเกม Minecraft ปกติแหละ เพราะว่ามันก็มันคือแนวเดียวกันนั่นแหละ ถามว่าเกม Mini World เนี่ยเกมเนี้ยก๊อป Minecraft ไหมไม่ได้ก๊อปนะผมว่ามันก็คือเกมแนวเอาชีวิตรอดอะเพราะว่ามันก็มีหลายแบบที่แบบให้เราเล่นนะ เพราะว่า Minecraft ก็จะเป็นเกมแรกที่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ลงอันเลย แต่ก็แบบมี tutorial ให้เล่นด้วยเนาะ tutorial ถือว่าละเอียดพอด้วยนะซึ่งก็จะมีโหมดหลายเยอะนะ ที่แบบเราไม่ต้องไปเข้าสมัครเหมือนในเกม Minecraft นะเพราะว่าแบบสามารถ add เพื่อนได้เล่นเกมได้แบบ เราแบบไม่ต้องอะไรเนี่ยนู่นนี่นั่นอ่ะเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาหรือมันนานเกินไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของเกมนี้นะ ซึ่งปัจจุบันนี่คือแทบทุกวันเลย แค่เราอ่ะมารดน้ำต้นไม้นะแบบอะไรวะสวนของฉันอะชื่อเก่ามันจะจำได้เลยมันจะเป็นสวนของฉันอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนปัจจุบันเนี่ยมันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วมันเป็นอัปเดตแบบข้างหน้ามันอัปเดตไดโนเสาร์มาดูปก Mini World ดิปก Mini World ยังเป็น Skibidi Toilet อะ Skibidi วิสลาคิดดูดิซึ่งแถมอีกอย่างหนึ่งนะ ชื่อเกมเก่าๆของ Mini World มันไม่ใช่ Mini World Creator นะ มันชื่อว่าเกม Mini World Block Art นะ มันไม่ใช่เกม Mini World Creator นะ Mini World Block Art นี่มันก็จะแบบแนวผจญภัยนะ ครีเอต้านี่มันอะไรเนี่ย เทคโนโลยีมหาศาลเลยหมดเลยบล็อกบล็อกเบิร์กนี่แบบใช้ไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะขี้เกียจใช้ด้วยนะขี้เกียจมาลองใช้ด้วย ตอนเวลาช่วงลงอัดคลิปลงลงครั้งแรกนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยว่า ผมอะชอบเล่นเกม Mini World มากกว่า Roblox แต่ผมอะเอาลง Mini World บ่อยๆ แต่แทบไม่มีคนดู พอเอา Roblox มาลงคนดู เสือกเยอะคิดดูดิ และถามว่าผมมีความรู้สึกยังไงกับเกมนี้ใช่ไหม คือก็บอกตามตรงด้วยนะว่า คือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ enjoy กับเกมนี้มากๆเลยเนาะ มันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าเกมมันก็ไม่ได้เล่นง่ายไป แล้วก็ไม่ได้เล่นยากไปนะครับ แล้วก็มีความน่ารักสดใสอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าตัวละครหรือ skin อะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกแบบแบบ อืมงั้นแหละ จากตอนแรกเกม Mini World ก็ก็แบบไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากเนาะแค่ประมาณปี สองพันสิบเก้า มั้งผมจำไม่ได้แล้วซึ่งช่วงนั้นอ่ะเกมมันก็ได้อัปเดตนะ ตอนที่ผมน่ะ cast เกมกับช่องจีโน่นะ ซึ่งมันได้อัปเดตในโหมดผจญภัยนะ มันอัปเดตป่าดงดิบเข้ามา อัปเดตเกาะลอยฟ้าเข้ามา อัปเดตบอสตัวใหม่เข้ามา หรือจะเรียกว่าบอสจิตามายา ซึ่งมันก็ได้อัปเดตหมู่บ้านโอเอซิสหรือหมู่บ้านทะเลทรายเข้ามานะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันอัปเดตเข้ามานั่นก็คือชาวเกาะชาวประมงแล้วก็เรือโจรสลัดนะ เพราะว่าข้างหน้ามันรู้จัก Mini World เซิร์ฟจีใช่ไหมมันจะมันจะได้อัปเดตเรื่องไอ้พวกย้อนยุคหรือไดโนเสาร์เข้ามาด้วย ก็รอติดตามกันไปด้วยนะ ซึ่งก็มีวิวัฒนาการของบล็อกแต่ละชิ้นด้วยเนาะไอ้บล็อกแต่ละอันด้วยเนาะ บางทีบล็อกเหลี่ยมจะเปลี่ยนกลายเป็นบล็อกม้วนด้วยอ่ะเออ ซึ่งอีกอย่างนะคือเกมไม่เอ๋อเว้ย bug คือค่อนข้างที่จะเยอะมากอ่ะ คือมัน bug แบบอยากให้บล็อกอ่ะมันเปลี่ยนมาเป็นอย่าไปแทนบล็อกดีกว่าเนาะเพราะว่าผมไม่ชอบอะไรบล็อกอะไรที่มันมาแทนอันใหม่ๆอ่ะเพราะว่าถ้าผมมาลองไปเล่นเกมเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันไม่เคยเกมเก่าอ่ะมันก็ไม่เคยแก้ แล้ว ไอ ดี ที่คนสร้างอ่ะมันล้างไปด้วย คือถ้าใครอยากดูก็ฝากไปดูคลิปที่ผมลงวันนั้นด้วยเนาะคือกูเล่นแล้วกูยังเครียดเลยอ่ะมึงคิดดูดิ แต่รวมๆนะผมค่อนข้าง enjoy เนาะแต่ถ้ายังถามรู้สึกของผมที่มีอยู่เกมนี้นะ หลักๆผมให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ ผมให้คะแนนหลักๆ เจ็ดจุดห้าเก้า เต็ม สิบ ก็แล้วกันนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไม่ต้องกด subscribe นะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย